ตังทวา ทัสสาการัง ยถาภูตัง ญาณ
ประวัติอยากจะขอกล่าวประวัติ ชื่อพระครู พัชรชยาภินันท์ หรือเจ้าอาวาส องค์ปัจจุบัน ก่อนเริ่มแรกที่จะเข้ามาสู่ <coughs> วัดโป่งขุนเพชร แล้วมาสร้างบารมีตรงนี้ เดิมก็มีโยมไป กราบอาราธนานิมนต์มา จากสำนัก วัดเขาเทพบุตรบรรพต โดยใช้เวลามาพัฒนาวัดวาอารามนี้แล้วก็สร้าง วัดมาตามลำดับ โดยแล้วแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดประมาณปี 2543 ไล่มาตามลำดับจนถึงปัจจุบันได้รับ ตำแหน่ง พระราชทินานามพระครูสัญญบัตร ชั้นโทคือพระครูพัชรชยาภินันท์ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวัดวาอารามแล้วก็ อาศัย สถานที่แห่งนี้เป็นที่ บำเพ็ญบารมีในสมณเพศ และส่วนการที่ มีเป้าหมายจะ สร้างวัตถุมงคลเป็นรูปหล่อ รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 1สร้างเป็นเหรียญ รุ่นเสมาก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ชาไป จนหมด ทีนี้พอดีมีญาติโยมศรัทธาก็อยากจะเป็นเจ้าภาพช่วยเป็นเจ้าภาพสร้าง พิมพ์รูปหล่อ ของพระอาจารย์ เป็นรูปหล่อและเป็น พระสมเด็จพิมพ์นางพญา ให้ญาติโยมได้เช่าบูชาสร้างรุ่นนี้ก็ประมาณ 5,399 องค์ ส่วนวิธีการปลุกเสกนั้นก็จะ <coughs> เข้าพิธี เพื่อเตรียมต้อนรับบุญสงกรานต์ที่จะมาถึง ซึ่งทางวัดได้จัดงานในวันที่ 13 เมษายนและวันที่ 14 เป็นวันทอดถวาย ผ้าป่า สามัคคีช่วงสงกรานต์ ฉะนั้นอาตมาก็เลย ทำเหรียญเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มี ไปเช่าบูชาและเกิดความศรัทธาใน การสร้างบารมีของพระสงฆ์ <coughs> ในพุทธศาสนาบางส่วน ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้มีความศรัทธามีความ เชื่ออยากจะนำไปบูชาในส่วนนี้ก็ ถือว่าเราก็ทำตามกำลังศรัทธาไม่ได้ กำหนด ปัจจัยแล้วแต่จะมีความ เลื่อมใสที่จะบูชานั้นก็ไม่ได้กำหนดว่าจะเอาเท่านั้นเท่านี้ แต่ส่วนปัจจัยที่ได้ทั้งหมด รายได้ก็ถือว่าเราจะ ถวาย ร่วม สร้างวิหารไม่ได้เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัว
ไม่ได้ตั้งราคาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งราคาว่าจะเอาองค์เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ได้กำหนด
แล้วแต่จะร่วม
จ้ะ แล้วแต่เราจะทำบุญมีความศรัทธาเลื่อมใสแค่นั้น
แล้วพิธีกรรมมีเกจิดังๆไหมคะที่จะทำ
ก็ได้มีหมู่คณะ ชุดที่เคยสวดด้วยกันประจำเพื่อน ภิกษุธรรมเนรเนี่ยในวัดด้วยที่ต่างๆก็ได้กราบอาราธนานิมนต์มาก็มี
แล้วจุดเด่นต่างจากพิธีครั้งนี้คะจุดเด่นของครั้งนี้
ก็ถือว่าเราก็ทำพิเศษเพราะไม่เคยทำรูปหล่อ ทุกครั้งก็จะทำแต่เหรียญครั้งนี้เราจะทำรูปหล่อ แต่เหรียญเราเคยทำมาแล้วก็หมดไปแล้ว แต่ตอนนี้รูปหล่อก็ไม่มากเท่าเหรียญหรอก
แต่จะทำพิเศษกว่าใช่ไหม
แต่มีพิเศษ แล้วเหรียญก็เคยมีประมาณ ที่เป็นเหรียญเงินก็มีประมาณ109องค์ เหรียญทองแดงก็ประมาณ 6,000 ทองเหลือง 2,000
จำนวนผู้ที่เข้าร่วม
ก็จะมีชาวบ้านก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะเราไม่ได้ประกาศอะไรมากมาย เอาตามเท่าที่มีเพราะเราไม่ได้ประกาศเป็นทางการว่าจะเอานี่ก็เอาแต่พระ เป็นหลัก
ค่ะเราไม่ได้เน้นกลุ่มเป้าหมายที่จะรับของมงคลเราไม่ได้เน้น
จ้ะ นั่นไม่ได้เน้น
พิธีกรรมครั้งนี้จะแตกต่างกว่าพิธีกรรมครั้งอื่นที่ผ่านมา ซึ่งพิธีกรรมครั้งอื่นที่ผ่านมาใช้ระยะเวลาทำแค่1วัน แต่พิธีกรรมครั้งนี้พระเกจิจะเริ่มสวดกันตั้งแต่เย็นวันนี้ ไปจนถึงวันที่ 13-14 เมษายน ใช้ระยะเวลานานเกือบครึ่งเดือน เหรียญที่ทำนี้จำนวนประมาณ 5,399 เหรียญ ทางวัดไม่ได้ตั้งราคาไว้ แล้วแต่ญาติโยมจะร่วมบริจาค รายได้มอบให้กับวัดโป่งขุนเพชร อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ณัฐวดีเฉลียวชาติรายงานขอบคุณค่ะ